สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครนะคะได้นำเจ้าหน้าที่ไปเข้าร่วมการประชุมกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ที่ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิงหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมการประชุมกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวงกระทุ่มราย โดยมีนายดำรงสุไลหมัดประธานศูนย์เป็นประธานในที่ประชุม มีวาระเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบคือเรื่องของการยกเสาเอกอาคารโรงเรือนเครื่องอบลดความชื้นข้าวเปลือกในวันที่ สี่ ธันวาคมและการเตรียมความพร้อมการจัดเวทีทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมแขวงกระทุ่มรายของสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ซึ่งกรรมการศูนย์ในที่ประชุมได้ร่วมกันนำเสนอข้อมูลและแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาด้านการเกษตรพื้นที่แขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครต่อไป ด้านของนายชูศักดิ์อ้อยเฮิงหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครกล่าวว่าสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครได้คัดเลือกแขวงกระทุ่มรายเป็นพื้นที่เป้าหมายในการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมในระดับตำบลและได้จัดทำแบบการจัดเก็บข้อมูลเกษตรกรเพื่อจัดทำฐานข้อมูลและการจัดทำข้อเสนอแนวทางการพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรซึ่งได้ให้ผู้เข้าร่วมการประชุมได้ทดลองกรอกข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้จัดเก็บข้อมูลในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
ครับวันนี้เป็นการประชุมกรรมการของ ศูนย์ แขวงกระทุ่มรายนะครับศูนย์บริการและถ่ายทอด อ่าซึ่งเราประชุมกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือนฮะ วันนี้ก็มีเรื่องที่ เราประชุมกันเนี่ยสองสามเรื่องซึ่งซึ่งเป็นเรื่อง ค่อนข้างจะเร่งด่วนหน่อย เรื่องแรกก็คือเรื่องการเปิด การวางศิลาเอวางยกเสาเอกของโรง อบบ่มข้าวเนี่ย ในวันที่ที่สี่ที่จะถึงนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องของ การจัด เวทีเพื่อทำแผนของของแขวงกระทุ่มรายนะในซึ่งกำหนดไว้วันที่ สิบห้า ธันวานี้นะครับ ที่ที่เราคุยกันเรื่องหลักๆ